เมื่อกี้ฉันตกใจมากเลยค่ะพิธีกรบอกว่านายศิริศักดิ์คำถามก็คือถามฉันหรือยังว่าฉันต้องการคำนำหน้านามเป็นอะไรนะคะ <laughs> เพราะฉันจะมาพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนไงคะนะคะ คนอาจจะตกใจว่าดิฉันแต่งตัวขนาดนี้เนี่ยคือเพื่ออะไร ฉันมาแสดงตัวตนค่ะ ถ้าคนถ้าพวกคุณสงสัยว่าฉันแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ แสดงว่าพวกคุณเริ่มไม่เข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน และคุณเริ่มไม่เข้าใจการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วค่ะ ทุกคนมีความหลากหลาย สิทธิในเนื้อตัวร่างกายเป็นของทุกคน เป็นข้อแรกในปฏิญญาสากลที่ทุกคนอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคะ ไม่ใช่แค่กรุงเทพ ทุกคนมองว่าโลกนี้มีแค่ชายหญิง ใครที่ออกจากกรอบชายหญิงปุ๊บ กลายเป็นคนชั่ว กลายเป็นคนวิปริต อย่างนั้นไม่พอ โอเคได้ ถ้าคุณอยากเป็นคนข้ามเพศเป็นได้สิ แต่คุณต้องสวย คุณต้องรวยนะ มาสร้างกรอบให้กันให้กันอีก อยากเป็นผู้หญิงสิ ไปผ่านมสิ แต่งตัวให้สวยสิ ความเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวกับอวัยวะเพศนะคะ อวัยวะเพศมีไว้แค่ปัสสาวะ หรือจะสืบพันธุ์ก็ได้ แต่ไม่ควรจะเอามาผูกกับความเป็นคน เพราะความเป็นคนต้องขึ้นอยู่กับเจตจำนงของตัวเราในการพูดเท่านั้นค่ะ นี่แค่เกริ่นนะคะ <laughs> ดิฉันจะมาพูดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ มีรัฐธรรมนูญที่ยุติการเลือกปฏิบัติ สอง ประเทศไทยมีการบังคับใช้พรบความเท่าเทียมระหว่างเพศแล้ว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยประกาศใช้แผนปฏิบัติการแห่งชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนจาก ยู เอ็น ประเทศไทยมีภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการแรงงานห้ามเลือกปฏิบัติ ประเทศไทยมีเป็นภาคีกติกาสากลว่าด้วยสิทธิสังคมและวัฒนธรรม และสุดท้าย ประเทศไทยเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสากลที่ประเทศไทยรับมา แต่ทำไมประเทศไทยถึงยังมีการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่ม แอล จี บี ที และพนักงานบริการอยู่ ฉันมีมีมีเวลาน้อย ฉันจะขอพูด sex worker ก่อนละกัน ประเทศไทยเนี่ยมี sex worker อยู่ประมาณ สามแสน กว่าคน ในกรุงเทพนี่มีหมื่นกว่าคน มีทั้งชายหญิงและคนที่เป็น แอล จี บี ที หรือคนข้ามเพศถูกไหมคะ คำถามก็คือคนเหล่านี้นะคะ แต่ละปีเนี่ยนะคะ สามแสน กว่าคนเนี่ยเราสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย และสร้างภาษีให้กับประเทศไทยเนี่ยปีละหลายพันล้าน แต่ภาษีเหล่านี้ไม่เคยกลับมาหาพวกเราเลย มีแต่การเลือกปฏิบัติและหาว่าเราผิดอาญา คำถามคือดิฉันไม่ได้เห็นด้วยกับที่ผู้เยาว์มาทำงาน ดิฉันไม่ได้เห็นด้วยกับที่มีการค้ามนุษย์ แต่เรากำลังพูดถึงคนที่มีความสมัครใจในการทำ เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรี เทียบเท่ากับอาชีพของนายก เทียบเท่ากับทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ แต่คนมองว่าอาชีพของเราเป็นอาชีพที่ต่ำ ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เลย พวกเราเลี้ยงครอบครัวค่ะ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูก มีพ่อมีแม่เหมือนกันทุกคน ไม่มีใครถูกบังคับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้คำว่าค้ามนุษย์ฉันอยากขายตัวนะคะ ฉันอยากขายตัวแต่คนบอกว่าเธอไปล้างจานเอาดีกว่าเนี่ยบังคับฉันแล้วค่ะฉันถือว่าในค้ามนุษย์ค่ะ ฉะนั้นการค้ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องมาใช้กับพวกเราและอย่าหาว่าเราเป็นเรื่องของอาญา นะคะต้องเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราด้วยง่ายๆนะคะ เราเนี่ยนะคะทุกวันนี้นะคะ ถูกเป็นที่แสวงหาผลประโยชน์จากภาครัฐ ถ้า จับได้จริงปราบปรามได้จริงพรบนี้ต้องมีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์ไหมคะไม่มีเลยค่ะถ้ามันมีจริงจะไม่มีอาโกโก้ในประเทศไทยแล้วถ้าจับจริงอ่ะจับจริงคือครั้งละห้าพันหนึ่งพันใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้จับแค่เท่าไหร่สองร้อยแต่ให้แต่ได้จับทุกวันนะคะ จับปุ๊บปล่อยปั๊บจับปล่อยปั๊บเนี่ยจับทุกวันนะคะ รัฐบาลไทยลงไปพื้นที่พัทยาไม่เจอการค้าประเวณีคำถามคือมีพรบนี้อยู่ รัฐบาลลงไปสวัสดีค่ะน้องขายตัวหรือเปล่าคะ ถ้าดิฉันบอกฉันขายฉันก็โดนจับสิคะ ใครเขาจะมายืนขายกันข้างทางให้คุณเห็นเราก็จะบอกอ๋อไม่ค่ะจะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะมันก็ไม่มีออกข่าวมามันก็ไม่มีปากว่าตาขยิบไม่มีได้ไงพัดพงเนี่ย คุณว่าเขากินหมูกระทะกันเหรอคะน่ะ ฮะ คุณรู้อยู่ทางรู้ว่าเขามีชีวิตตัวตนอยู่จริงสร้างรายได้จริงก็ยังไปจับเขาและการจับคือการล่อซื้อเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้หญิงอย่างใหญ่หลวงนะคะการล่อซื้อเนี่ยไม่มีกฎหมายใดว่าให้ล่อซื้อได้นะคะ ล่อซื้อปุ๊บเอาเงินไปแลกปุ๊บนักข่าวมาผู้หญิงกำลังใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่ นักข่าวมาสัมภาษณ์ แล้วไม่เบลอหน้าเขา เนี่ยเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ อาชีพอื่นทำไมไม่ไม่ไปล่อซื้อล่ะคะ มีกฎหมายมากมายไปจับคนอยู่ข้างทาง ไม่มีอยู่จริงในประเทศไทยค่ะ ข้อหาอะไรบ้างคะข้อหาเตะตรีเนี่ยเดินอยู่เฉยๆเนี่ยโจรโดนแล้วค่ะเธอแต่งตัวสั้นมากเลยเนี่ย ขอเตะตรีหนึ่งมาห้าร้อย สองข้อหาทำลายทัศนียภาพ คือยังไงคะทำลายทัศนียภาพยังไงคะทุกคนแต่งตัวสวยยืนกันนะคะนะคะอันนี้ไม่มีอยู่จริง มาตราห้ามาตราห้ามาตราหก เจรจาต่อรองมาตราหกอีกข้อหามั่วสุม ผู้หญิงโดนจับข้อหามั่วสุมยังไงคะนั่งอยู่ในร้านเนี่ยกำลังชงเหล้าอยู่เนี่ยโดนจับแล้วนะคะผู้หญิงโดนจับนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าโดนจับนะคะถามว่าคุณไปกินเหล้าเนี่ยคุณชงให้กันไหม เออก็ชงให้กันทำไมไม่โดนล่ะ แล้วทำไมพวกเราโดน เนี่ยทำให้พรบตัวนี้ไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นงั้นข้อเรียกร้องของเราก็คือให้ยกเลิกพรบนี้ ยกเลิกนะคะ ห้ามแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นแค่ยกเลิกค่ะประเทศอื่นเนเธอร์แลนด์ที่เขาทำดีๆคือยกเลิกค่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะทำไมต้องยกเลิกข้อกังวลที่คนบอกอ้าวถ้ายกเลิกแล้วถ้ายกเลิกแล้วปุ๊บเนี่ยคนจะมาขายตัวเยอะไหมก็จะเกิดการค้ามนุษย์ไหมเด็กจะเข้ามาไหมพรบนี้ไม่ได้แก้ปัญหา ถ้าเกิดว่ามีเด็กเข้ามาทำงานนี้ทำไงคะ ก็ไปใช้พรบเด็กสิคะ ถ้ามีการค้ามนุษย์ก็ไปใช้พรบค้ามนุษย์สิคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ ถูกไหมคะ ยังมีกฎหมายอื่นๆต่างๆมากมายที่มาคุ้มครองและป้องกันทำให้เกิดไม่เกิดการค้ามนุษย์ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยพรบนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นต้องยกเลิกยกเลิกไปเท่านั้นเนาะสองต้องคุ้มครองพนักงานบริการตามกฎหมายแรงงานเท่านั้น เราไม่ต้องการอย่างอื่นค่ะ เราต้องการตามคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน ก็คุ้มครองกฎหมายแรงงานเป็นยังไงบ้างคะห้ามคนทำงานได้ต้องอายุสิบแปดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีเวลางานวันหยุดวันยาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะทำแค่นั้นนะคะจบ แล้วก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องการลงทะเบียน ตราบใดที่ถ้าวันใดวันหนึ่งสังคมบอกว่าอาชีพเรามีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับอาชีพหมอเมื่อไหร่เราจะลงทะเบียน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ ถ้าคุณมาลงทะเบียนปุ๊บ ต้อยแม่เธอทำงานอะไรอ่ะอ๋อขายตัว โดนตราหน้าทั้งชีวิต แต่ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าอุ้ยขายตัวเท่ากับอาชีพหมอปรบมือฉันจะไปลงทะเบียนคนแรกเลยค่ะ แต่สังคมไทยมันยังไม่เป็นอย่างนั้นไหมคะ ปัจจุบันนี้รัฐบาลพยายามร่างนะคะกฎหมายนะคะอาจจะโป๊เปลือยนิดนึงแต่ก็เป็นศิลปะนะคะสวยดีนะคะ ปัจจุบันนี้รัฐบาลพยายามร่างกฎหมายขึ้นมาว่าเพื่อคุ้มครองพนักงานบริการฉันอ่านห้าสามสี่ข้อฉันแทบจะตกตกใจค่ะวันนั้นประชุมที่ธรรมศาสตร์โอ้ my god เอายกตัวอย่างหนึ่ง อยากทำอาชีพนี้ ต้องอายุยี่สิบโอเคได้น่าจะน่าจะได้อยู่สองถ้าอยากทำอาชีพนี้ ถ้าคุณแต่งงานนะต้องหย่า เอ้า อะไรวะ ทำไมฉันต้องหย่าคุณแสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่าเรามีครอบครัวและทำงานได้ไงคะคุณไม่คุณมองว่าเราเราเราทำไปสถาบันครอบครัวเราจะหย่าทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนอยู่กันคู่ผัวแต่เมียเมียน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ส่งผัวไปขายตัวในบาร์ค่ะเขาทำงานอย่างเงี้ยทำไมต้องไปให้เขาหย่าสองถ้าคุณอยากทำงานนี้มีลูกลูกต้องอายุยี่สิบจะบ้าเหรอลูกอายุยี่สิบแล้วแม่ห้าสิบ ใครเขาจะมาซื้อคะเนี่ยอันนี้คือเป็นร่างที่กระทรวงหนึ่งที่กำลังพยายามทำให้เรา ไม่เอาค่ะไม่รับเขาต้องยกเลิกอย่างเดียวเนาะนะคะประมาณนี้ค่ะเมื่อกี้พูดถึง change dot org แล้ว พวกเราก็ทำเหมือนกันค่ะช่วยไปลงด้วยนะคะ <laughs> ช่วยถ้าใครเห็นด้วยว่าอาชีพนี้ควรจะถูกถูกทำให้ถูกกฎหมายอะค่ะก็ช่วยไปลงสนับสนุนได้ที่ change dot org แล้วก็ดิฉันตอนนี้ก็คือกำลังทำกับเครือข่ายก็คือมีการล่ารายชื่อ หนึ่งหมื่น ชื่อวันนี้เตรียมใบเตรียมใบมาด้วยถ้าใครคิดว่า <laughs> อาชีพนี้สมควรเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายแล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้กับประเทศไทยก็มาลงรายชื่อกับดิฉันได้เนาะตอนนี้เรากำลังล่ารายชื่อกันอยู่ต้องการ หนึ่งหมื่น รายชื่อก็คือตามตามตามกระบวนการนะคะก็คือ แค่บัตรประชาชนแล้วก็กรอกใบแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเห็นภาพผู้ดิฉันได้ไปยื่นหนังสือ ทั้งกระทรวงพม ทั้งกรรมาธิการสตรีมามากมาย ตอนนี้ทุกคนก็สัญญากันเป็นเป็นหมอแล้วเขาว่าจะช่วยนะคะนะคะ ก็ทำมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ นะคะ ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพควรเป็นต้นแบบเนาะเพราะมีทั้งสีลมและพัดพงนะคะอ่ะต่อไปค่ะไม่มีใครยกภาคเกิดไม่มีใครยกป้ายฉันจะพูดไปสักครึ่งชั่วโมงนะคะต่อไปพูดถึง สิทธิของ แอล จี บี ที บ้างเนาะ อันดับแรกนะคะสิทธิของ แอล จี บี ที นะคะ หนึ่งก็คือ ต้องมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม นะคะเพราะว่า แอล จี บี ที เนี่ยก็สามารถสร้างครอบครัวได้เหมือนคนอื่นทั่วไปคนจะรักกันแค่นั้นคะทำไมมันยากยากเย็นลำบากแสนเข็ญคะทำไมต้องมาจำกัดให้แค่ชายหญิงเท่านั้นเนาะสองต้องมีพรบรับรองเพศสภาพรับรองเพศสภาพทุกเพศนะคะไม่ใช่รับรองแค่เพศชายเพศหญิง นะคะอย่าลืมงงดิฉันเนี่ยมองตัวเองว่า คือถ้าเกิดว่าให้ไปเลือกนายนางสาวฉันไม่ฉันฉันฉันไม่เป็นนางสาวนะคะฉันจะเป็น X เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีนายนางสาวแล้วมีเพศ X เพื่อให้คนที่ไม่อยากเข้าสู่กรอบชายหญิงเนี่ยเลือกได้ฉะนั้นการรับรองเพศสภาพจะต้องครอบคลุมทุกเพศสภาพอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่า ไปจัดให้เราอยู่ที่ข้อกรอบชายหญิงเท่านั้นทำไมพรบนี้ถึงสำคัญมันสำคัญไงคะ การถูกเลือกปฏิบัตินี้เพราะอะไรก็เพราะบัตรประชาชนตัวเดียว ถูกไหมคะ ฉันพูดเหมือนฉันด่าคุณไม่ใช่นะคะ <laughs> ฉันก็เลยอินนะสองก็คืออย่างเช่น คนข้ามเพศอย่างเงี้ยจะไปรักษาโรงพยาบาล มีผู้หญิงข้ามเพศหลายคนต้องไปอยู่ห้องรวมชาย แล้วถูกล่วงละเมิดทางเพศจากทั้งคนไข้และหมอ เพราะคิดว่ายังไงซะเธอก็เป็นผู้ชายไม่เป็นไรหรอก กอดจูบกันได้ลูบคลำกันได้เขาจริงมันไม่ใช่นะคะเขาเป็นผู้หญิงแล้วต้องมองว่าเขาเป็นผู้หญิงนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีพรบรับรองเพศสภาพ สองสถานบันเทิงบางที่ไม่ให้กระเทยเข้าเพราะอะไร โอ๊ยตอนแรกสวยมากเลยตรวจบัตรปุ๊บอ้าวนายไม่เข้าเพราะอะไร ภาพเหมารวมค่ะ บอกว่ากระเทยเข้าไปปุ๊บเลยไปตีกันแย่งผู้ชายกินเหล้ากินกินอะไรกินเหล้าเหล้าเมา คำถามก็คือเวลาที่อยู่ในผับเนี่ย ใครตีกันมากที่สุดคะ เพศหญิงเพศชายกระเทยที่เป็นข่าวอะ ผู้ชายใช่ไหมคะที่ตีกันเยอะอะแล้วทำไมผับไม่บอกว่าต่อไปห้ามเพศชายเข้าเพราะ เธอตีกันเนี่ยมันเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศโดยชัดเจนพัทยาร้านพิซซ่าบางคนยังห้ามเข้าเลยนะคะฉันรับเคสมาร้อยกว่าเคสแล้วค่ะตอนนี้จะเป็นลมตายอยู่แล้วค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้คือเหตุผลของการที่ต้องมีเพศเอ่อนี้นะคะสองโอ้ยไม่ไม่รู้ข้อไหนแล้วนะคะ กาชาดนะคะไม่รับเลือดเกย์กระเทยอันนี้ทุกคนรู้ว่าเป็นกฎหมายสากลแต่ความเป็นสากลจะมาละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ได้ คุณต้องคัดกรองเขาก่อนเพศชายหญิงเวลาบริจาคเลือดต้องทำยังไงคะ เขาจะเอาเลือดไปใช้เลยไหม ก็ไม่เขาก็ต้องไปคัดกรองก่อนว่าเออ ดีไม่ดีมีโรคหรือเปล่าอยู่ดีแต่กระเทยนี่คือ ไม่รับเลย นี่ไหมเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนอันนี้ก็คือเหมือนกันค่ะดิฉันก็ทำที่ change dot org เช่นเดียวกันค่ะใครอยากให้ยกเลิกไปลงลงชื่อได้เลยค่ะคุณพี่อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวหนูอย่ากดดันค่ะสองนะคะอันนี้คือเรื่องล่าสุดที่เมื่อไปยื่นกับยื่นกับกรรมาธิการสตรีแล้วก็คณะกรรมการสิทธิด้วยเรื่องคือของการเข้าถึงฮอร์โมนของคนในเรือนจำที่เป็นคนข้ามเพศ ทำไมถึงสำคัญ คนมองว่าการรับฮอร์โมนเป็นเรื่องความสวยความงามไม่ใช่นะคะ การรับฮอร์โมนของคนข้ามเพศเป็นเรื่องสุขภาพที่เขาต้องใช้ทุกวัน เพราะถ้าเกิดเขาไม่ใช้เขาจะกล้ามเขาจะเกร็งร่างกายอารมณ์เขาจะสวิงผมจะร่วงกระดูกจะพรุนมันเป็นเรื่องสุขภาพที่เขาต้องการข้ามเพศนะคะฉะนั้นเขาขาดไม่ได้ฉะนั้นสิทธิตรงนี้จะต้องอยู่ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมาให้ดิฉันแล้ว สี่ห้า ข้อก็เป็นเรื่องต่อไปที่คิดว่าทางกรุงเทพเองจะต้องเป็นต้นแบบในการที่จะเข้าไปช่วยพูดคุยแล้วก็ทำให้ สี่ห้า ข้อของกรมราชทัณฑ์เนี่ย เป็นไปได้จริง นะคะต่อไปนะคะเมื่อกี้คุณสสพูดไปเมื่อเช้าชอบมากเรื่องของการศึกษาค่ะ เรื่องการศึกษาที่สำคัญมากเลยนะคะเพราะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ชัดเจน ปัจจุบันนี้เรามีการแก้ไขหลักสูตรสุขศึกษาและพละศึกษาสมัยก่อนเนี่ยใช้คำว่าอะไรคะหลงเพศวิปริตทางเพศเบี่ยงเบนทางเพศโอ้ตายแล้วคุณคะคุณคิดดูสิครูสอนอย่างเงี้ยพวกหนูจะอยู่ยังไง ครูก็สอนไปอย่างเงี้ยเด็กก็เธอมันวิปริตครูก็ยังสอนเลย แต่ปีที่แล้ว สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสองกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับเครือข่าย แอล จี บี ที ร่วมกันแก้วิชานี้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนจากคำว่าหลงเพศเป็นความหลากหลายทางเพศแต่ประเด็นมันก็คืออย่างที่คุณสสว่าคือคนสอนใช้ไม่เป็น มีจริงแต่มันเอาไปใช้ไม่เป็น สองก็คือที่นักเรียนเลวออกมาประท้วงกันวันนี้เพราะอะไร เพราะอะไรคะ ขนาดแก้แล้วนะแต่ครูไม่เอาไปใช้ค่ะ บางโรงเรียนก็ใช้ไม่ ใช้ไม่ครอบคลุมอย่างที่ท่านสสพูดบางคือบางคนบางคนก็แบบใช้อันเดิมไปได้แหละไม่ต้องไปเปลี่ยนละเปลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวเนี้ยมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุแต่ที่สำคัญก็คือมันต้องแก้ที่หลักสูตรแกนกลางเหมือนแก้รัฐธรรมนูญนะคะซึ่งหลักสูตรแกนกลางยังไม่ได้แก้นะคะอันนี้ก็ต้องฝากด้วยเพราะว่ากรุงเทพเป็นศูนย์กลางเนาะ ต้องมีการยุติการเลือกทำงานทุกรูปแบบ ประเทศไทยบอกว่าเป็นสวงสวรรค์แห่ง แอล จี บี ที แต่มีการเลือกปฏิบัติเยอะแยะหมดทองหล่อเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะคะได้รับเคสเนี่ย สถานบันเทิงห้ามเข้าเนี่ยเยอะมากเลย บางที่ไม่รับเกย์ไม่รับกระเทยรับแต่ผู้หญิง และบอกว่าไม่รับกระเทย อย่างเงี้ยคะ ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เหรอคะทุกวันนี้มันควรจะดูที่ความสามารถเนาะไม่ใช่ว่าฉันไม่เอากระเทยไม่เอาเธอเพราะความเป็นกระเทยเรารับได้ถ้าเราบอกว่าอ๋อเราไม่รับคุณเพราะความสามารถของคุณไม่ถึงโอเคมันจบอย่างเงี้ยมันเข้าใจแต่ไม่รับเพราะความเป็นกระเทยเนี่ยอันนี้คือมันเลือกปฏิบัติ ถูกไหมฮะแบบนี้มันไม่ใช้ไม่ได้สองก็คือว่า เราอยากจะให้เกิดการความเท่าเทียมในเรื่องของวันหยุดลาสายหรือการลาไปผ่าตัดแปลงเพศหรือไปกระบวนการข้ามเพศคือคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องมองว่ากระบวนการข้ามเพศเนี่ยเหมือนเป็นการผ่าตัดใหญ่เหมือนเป็นการไปลาคลอดลูกคุณต้องให้สิทธิ์เข้าตรงนี้เพราะทุกวันนี้ไม่มีนะคะกระเทยอยากไปผ่าอยากไปผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยบางคนต้องถูกไล่ออกสองก็คือลาพักได้แต่ไม่แต่ไม่รับเงินเพราะเขาไม่ถือว่าเป็นผ่าตัดนะเขาถือว่าภาษากฎหมายเขาถือว่าเป็นขอโทษนะคะเป็นอวัยวะเพศเป็นอวัยวะเพศแผลเป็นนะคะเขาใช้เขามองว่าเป็นแผลเป็นแล้วเขาจะไม่ใช่เป็นคือชีวิตของเขาคนเราอยากอยากอยากจะเกิดมาเสียเงินเสียทองมาเปลี่ยนแปลงทำไมคะจะมาสร้างแผลเป็นทำไมมันคือชีวิตนะคะอันนี้คือการเลือกปฏิบัติรูปรูปรูปแบบเนาะก็รับเคสมาเยอะเหมือนกันในประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะกรุงเทพนี่ก็ส่วนมากเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะส่วนขนาดไม่ข้างเสริมความงงเสริมความงามไม่น่าเชื่อว่าจะทางที่แบบว่าตลกมากเลยบริษัทที่ที่ผ่านมาที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือเป็นเสริมความงามใหญ่มากเลยเครื่องสำอางดังไม่รับกระเทยเข้าเป็นเป็นเป็นคนขายอะค่ะคำถามก็คือกลัวเสียภาพลักษณ์ถ้าคุณถ้าคุณกลัวคนทำงานกระเทยเสียภาพลักษณ์แล้วใครเป็นคนซื้อส่วนใหญ่เครื่องสำอางก็กระเทยแล้วทำไมให้ตอนเวลากระเทยมาซื้อทำไมไม่ไม่เสียภาพลักษณ์ล่ะคะเอออันนี้เป็นเรื่องปฏิบัตินะคะต่อไปนะคะดิฉันคิดว่าอยากจะให้กรุงเทพเนี่ยเป็นต้นแบบในเรื่องของการมี all gender restroom ห้องน้ำสำหรับคนทุกเพศเพื่อเป็นทางเลือกเพราะปัจจุบันนี้มีปัญหามากฟิตเนสเอ่ยห้องน้ำห้างเอ่ยกระเทยสวยมากจะเข้าไปตรงนั้นก็โดนไล่ทอมจะเข้าตรงนี้ก็โดนไล่ไม่รู้จะเข้าไปตรงไหนฉะนั้นคุณต้องสร้าง all gender restroom ขึ้นมาเหมือนเมืองนอกเพื่อเป็นทางเลือกคือไม่ได้หมายความว่าห้องนี้ให้เกย์กระเทยเข้านะคะทุกเพศเข้าได้แล้วแต่ความสะดวกใจถูกไหมคะอันนี้ก็ต้องมีไว้ด้วยความที่กรุงเทพเป็นเมืองหลวงควรจะเป็นต้องแบบอย่างเช่นอาจจะเริ่มต้นที่เบนซ์ทองหล่อห้างต่างๆหรือที่ไหนก็แล้วแต่ควรจะมีแล้วต่างจังหวัดอาจจะช่วยกันเคลื่อนได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของยุติความการรังแกกันในโลกไซเบอร์ทุกรูปแบบปัจจุบันนี้คือยังคงมีอยู่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีกฎหมายปาหินหรือฆ่าเกย์เหมือนเมืองนอกไม่เคยเจอกระเทยกลางสี่แยกก็ลากมาตบแต่การเลือกปฏิบัติด้วยวาจาเหยียดหยามมีทุกวี่วันเพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติเพราะยังไงก็มองเขาเป็นผู้ชายรายการบันเทิงรายการบันเทิงโอ้เป็นผู้ชายเหมือนกันกอดเขาไปแซวเขาดึงกระโปรงเขาตามโรงเรียนต่างๆทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ทำไม่ได้หลายคนกลายเป็นโรคซึมเศร้าเพราะสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นเนี่ยฉันมองว่าประเทศไทยควรจะมีกฎหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของการรังแกกันหรือว่าการเหยียดกันอย่างชัดเจนเนาะ